ภูมิศาสตร์ออนไลน์ by ครูมอส
สวัสดีครับพบกับคุณ Kool Wanchai อาสลอดหรือว่าคุณครูมอสนะครับใน EP ที่ 3 แล้วนะครับกับ การทำแผนที่ทางภูมิศาสตร์นะครับถ้าใครยังจำได้ใน EP ที่2เนี่ยนะครับครูได้พาพวกเราเนี่ยนะครับ ทำแผนที่โดยการ crop ภาพมาจาก Google Earth นะครับแล้วก็มาระบุองค์ประกอบของแผนที่ที่จำเป็นนะครับ ดูในหน้าจอเลยเดี๋ยวครูทวนให้นะครับยกตัวอย่างคือนะครับตรงนี้จะเป็นชื่อของแผนที่นะครับก็จะต้องสอดคล้องกับ วัตถุประสงค์ของการทำแผนที่ของเรานะครับอันที่2นะครับจะเป็นมาตราส่วน ส่วนที่3ก็จะเป็นมาตราส่วนเชิงเส้น ส่วนที่4จะเป็นทิศนะครับทิศทางนะ ส่วนที่5จะเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์เนี่ยนอกจากเราจะ นำมาระบุพิกัดต่างๆในแผนที่แล้วนะครับเรายังมา อธิบายสัญลักษณ์นะครับตรงด้านล่างของแผนที่นะครับรวมถึงถนนและก็เส้นทางจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ ยังไงวันนี้เรามาดูต่อกันใน EP ที่3นะครับเราจะมาระบุพิกัดนะครับระบุพิกัดแต่ละตำแหน่งที่เราสนใจนะครับที่เราเลือกมาในแผนที่เราเนี่ยนะครับเราจะระบุพิกัดของเขาเป็นละติจูดที่เท่าไหร่หรือว่าลองจิจูดที่เท่าไหร่นะครับเราก็จะมาดูกันว่ามันมีวิธีที่ ง่ายรวมถึงศึกษาที่ไปที่มาของละติจูดแล้วก็ลองจิจูดไปด้วยนะครับยังไงเราเจอกันนะครับใน EP ที่3ครับไปกันเลย โอเคครับสวัสดีครับใน EP ที่3คุณจะมาพูดถึง ละติจูดลองจิจูดนะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งของระบบพิกัดด้วยนะครับ เรามาดูกันที่ละติจูดนะครับละติจูดเนี่ยเขาจะเป็นพิกัดนะครับในแนวนอนนะครับแบบเรียงตัวกันเป็นจุดแบบนี้นะครับ เราก็เลยลากเขาเชื่อมเข้าหากัน แล้วก็เรียกเขาว่าเส้นขนานนะครับหรือว่าเส้นรุ้งนะครับ ส่วนลองจิจูดเนี่ยนะครับ เขาจะเรียงตัวกันในแนวตั้งนะครับ แบบนี้ เราก็เลยจะลากเขาเชื่อมเข้าหากันนะครับ แล้วก็เรียกเขาว่าเส้น เมอริเดียนหรือว่าเส้นแวงนั่นเองนะครับ โดย ความพิเศษของเส้นขนานและก็เส้นเมอริเดียนเนี่ยนะครับเขาจะมีเส้น เริ่มต้นนะครับที่0องศาเหมือนกันนั่นเองนะครับ0องศาของเส้นขนานเนี่ยจะเรียกว่าเส้น equator หรือว่าเส้นศูนย์สูตร ส่วนเส้น0องศานะครับ เส้น0องศาของ เมอริเดียนเนี่ยนะครับจะเรียกว่าเส้น เมอริเดียนแรกหรือว่า prime meridian จากนั้นนะครับเรามาดูลักษณะของการลากเส้นขนานและก็เส้นเมอริเดียนกันนะครับ ในส่วนของเส้นขนานเราจะลากเขาเชื่อมกันเป็นวงกลมรอบโลกนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ไปทาง ทิศเหนือ 90 องศาไปทางทิศใต้อีก 90 องศานะครับ ซึ่ง จะมีทั้งหมดเนี่ย 90 เส้นนะครับ1แต่ละเส้นเนี่ยจะห่างกันทั้งหมดก็คือ 1 องศานั่นเองทำให้มีเส้นขนานนะครับทั้งหมด 180 เส้น แต่ละเส้นห่างกันอยู่ 1 องศานะครับในแนวเหนือใต้ ต่อไปมาดู เส้นเมอริเดียนนะครับ เส้นเมอริเดียนเนี่ยนะครับตรงของเส้น0องศาเนี่ยนะครับ ก็จะลากผ่านที่ ตำบลกรีนิชนะครับ เมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันเนี่ยนะครับ จะไม่ได้ลากเชื่อมกันนะครับ จะเป็นคนละเส้นนะครับ จะเรียกว่าเส้น 180 องศา ซึ่งเส้นนี้เนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่าเส้นแบ่งวันสากลนะครับ จะลากจากเส้น0องศาของเมอริเดียนเนี่ยนะครับ ไปทางทิศตะวันออกทั้งหมด 180 องศา ก็คือมีทั้งหมด 180 เส้นนะครับ ลากจาก 0 องศาไปยังเส้น 180 องศาในทิศตะวันตก อีก 180 องศา ก็คือ 180 เส้น แต่ละเส้นห่างกัน 1 องศา เพราะฉะนั้นจะมีเส้นเมอริเดียนทั้งหมด 360 เส้น แต่ละเส้นนะครับ เรามาดูในส่วนของละติจูดนะครับ เส้นขนานของเขาเนี่ยจะมีความยาวไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่ายิ่งใกล้ขั้วโลกก็จะยิ่งสั้นลงไปเรื่อยๆนะครับ โดยเส้นที่ยาวที่สุดของเขาเนี่ยคือ เส้น 0 องศาเนี่ยยาว ที่สุดนะครับ ส่วน ลองจิจูดเนี่ยนะครับ ทุกเส้นจะยาวเท่ากัน ทุกเส้นจะยาวเท่ากันนะครับ ซึ่งจะใช้เส้น 0 องศา และก็เส้น 180 องศาด้วยกันนะครับ เหมือนกันกับละติจูดนะครับ ละติจูดก็เหมือนกันเนาะ จะใช้เส้น 0 องศาเนี่ยร่วมกันทั้งในแนวเหนือและก็แนวใต้นะครับ เราไปดูกันในส่วนของการระบุพิกัดกันเลยครับ การระบุพิกัดทางภูมิศาสตร์นะครับ นักเรียนจะเห็นว่านะครับ ละติจูดเนี่ยจะถูกลากเชื่อมกันในแนวนอนที่เรียกว่าเส้นขนานนะครับ ซึ่งละติจูดเนี่ยเขาก็จะแฝงตัวเป็นจุด ตามเส้นขนานนะครับ ในลักษณะนี้ ส่วนลองจิจูดเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็น พิกัดนะครับเหมือนกันนะ ที่แฝงตัวตามเส้นแนวตั้งที่เรียกว่าเส้นเมอริเดียน จุดสีดำนี่คือพิกัดละติจูดและก็ลองจิจูดนะครับ ซึ่งเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการอ่านค่าพิกัดเนี่ยยังไงกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับค่าละติจูดเนี่ยนะครับ เขาจะมีทิศกำกับนะครับเวลาอ่านค่าละติจูดคือทิศเหนือและก็ทิศใต้นะครับ ละติจูดจะมีทิศกำกับเป็นเหนือ แล้วก็ทิศใต้ ส่วนลองจิจูดเนี่ยนะครับเวลาอ่านค่าของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีทิศกำกับเป็นทิศตะวัน ออกและก็ทิศตะวันตกนั่นเองนะครับ ในส่วนของ เส้นสมมุตินะครับที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับเส้นสมมุติที่เกิดขึ้นในแนวตั้งและก็แนวนอนเนี่ยนะครับ เขาจะมีระยะห่างกันอยู่ที่ 1 องศานะครับถ้าเราอ่านพิกัดตามแนวเส้นขนานและก็เส้นเมอริเดียนเนี่ยนะครับเราจะได้พิกัดเป็น องศา มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความกว้างเกินไปนะครับกว้างเกินไปต่อการอ่านค่าพิกัดนะครับเราจึง กำหนดนะครับให้มีหน่วยย่อยที่เล็กลงไปนะครับเรียกว่าลิปดา มีสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ มีลิปดาแล้วเนี่ยมันยังกว้างเกินไปนะครับก็เลยกำหนดให้มันเล็กลงอีกนะครับก็จะมี พิลิปดานะครับที่อยู่ในพิกัด พิ ลิปดา มีสัญลักษณ์เป็น2ขีดอย่างนี้นะครับ1องศาเนี่ยเท่ากับ60ลิปดา1ลิปดาเท่ากับ60พิลิปดาหน่วยขององศาลิปดาและก็พิลิปดาเนี่ยนะครับเป็นหน่วยวัดของทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทรงกลมนะครับก็ถ้าครบรอบเนี่ยก็จะได้360องศาพอดีนะครับโอเคเสริมความรู้ให้อีกเล็กน้อยนะครับ องศาลิปดาและก็พิลิปดาเนี่ยนะครับเขาก็จะไปสัมพันธ์กันในส่วนของที่เกี่ยวกับเรื่องของเวลาโลกอีกทีหนึ่งนะครับ โดยในการอ่านค่าของพิกัดทางภูมิศาสตร์นะครับเราจะอ่านค่าของ ละติจูดนะครับ ก่อนลองติจูดเสมอ นะครับ โอเค เราไปดูกันในส่วนของการระบุพิกัดทางภูมิศาสตร์ใน Google Earth เพื่อนำมาเขียนลงในพิกัดทางภูมิศาสตร์ในแผนที่ของเรากันนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ มาถึงส่วนของการระบุพิกัดทางภูมิศาสตร์แล้วนะครับ จากแผนที่นะ โดยครูจะทำเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูเนี่ยหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตรงกับตัวอย่างที่เป็น สถานที่ก็คือตึก 5 โรงเรียนมุกดาหารนะครับ ซึ่งครูจะอธิบายสัญลักษณ์ไว้อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อาคาร 5 โรงเรียนมุกดาหาร ครูจะระบุพิกัดตรงลงไปว่าตรงกับ ละติจูดที่เท่าไหร่ แล้วก็ลองจิจูดที่เท่าไหร่นะครับ โดยครูจะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Earth นะครับ ซึ่งเป็นการผสานระบบทางดาวเทียม และก็ระบบระบุตำแหน่งบนพื้นที่โลกคือ GPS นะครับ เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้สลับไปที่ Google Earth เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้มาที่ Google Earth แล้วนะครับ สถานที่เนี่ยคือโรงเรียนมุกดาหาร เพราะฉะนั้นครูจะค้นหาคำว่าโรงเรียนมุกดาหารก่อนนะครับ โรงเรียนมุกดาหาร จากนั้นแล้วก็ มาหาบริเวณอาคาร 5 โรงเรียนมุกดาหารกันดีกว่านะครับ ซึ่งครูเห็นแล้วนะครับ อาคาร 5 โรงเรียนมุกดาหารเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับ ได้พิกัดเรียบร้อยแล้วครูก็จะ ซูมเข้าไปใกล้ๆครับ ซึ่งครูทำสัญลักษณ์เนี่ยอยู่บริเวณทางฝั่งของหมวดสังคมศึกษาเนาะก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะครับ บริเวณ ช่องตรงนี้นะ ครูจะดูพิกัดอย่างไร โดยมันมีวิธีการดูนะครับนักเรียนนะ นักเรียนถ้าทำในแท็บเล็ตเนี่ยนะครับ นักเรียนใช้ นิ้วนะครับ จิ้มลงไปตรงระหว่างพิกัดที่นักเรียนต้องการนะครับ จิ้มค้างไว้นะครับ1 2 3นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีพิกัดขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถอ่านได้ว่าละติจูดที่ 16 องศา 32 ลิบดา 12 พิลิบดา เหนือนะครับ แล้วก็ ลองจิจูดที่ 104 องศา 43 ลิบดา 5 พิลิบดา ตะวันออก นั่นก็คือพิกัดของอาคาร 5 ที่ครูจะใช้ เขียนพิกัดลงไปใน แผนที่ที่ครูทำขึ้นมา นักเรียนลองตอนนี้ลองสลับไปดูที่แผนที่นะครับ เห็นไหมครับ ครูจะมาระบุพิกัดลงในแผนที่นะครับ สถานที่สำคัญที่ครูระบุไว้นะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะครับ อาคาร 5 โรงเรียนมุกดาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ครูจะระบุพิกัดเป็นตัวเลขและก็ระบุคำอ่านพิกัดไว้ตรงนี้นะครับ อย่างที่ครูได้อ่านให้ฟังไปในเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นนักเรียนก็มาทำสถานที่อื่นๆที่นักเรียนเลือกมาอย่างที่ครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสวนสาธารณะ ที่ว่าการอำเภอเมืองโรงเรียนมุกดาหารหรือว่าสระน้ำหนองนาบึงตามพิกัดที่นักเรียนได้ วาดสัญลักษณ์ลงไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่ครูจะไม่นำมาหาพิกัดมีอยู่2อย่างก็คือนักเรียนลองสังเกตดูนะครับจะมี ถนนเส้นหลักและก็ระยะทางจากอาคาร 5 ถึงโรงพยาบาลมุกดาหารนั่นก็คือหมายความว่า ระยะทางจากจุด A ถึงจุด B เนี่ยนะครับแล้วก็ถนนเนี่ยครูจะไม่นำมาหาพิกัดนะครับ นอกนั้นก็ระบุพิกัดลงไปใน รายละเอียดที่นักเรียนเตรียมไว้นะครับโอเคจากนี้พอเราได้พิกัดแล้วนะครับเราลองมาแปลความจากแผนที่ที่พวกเราเนี่ยได้ทำแผนที่ไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเข้าใจความหมายของแผนที่ที่เราหามาหรือเปล่านะครับจะมีเนื้อหารายละเอียด มีสีสันแตกต่างกันยังไงจะแปลความจากแผนที่ได้ว่ายังไงบ้างเราไปชมกันใน ช่วงต่อไปเลย ข้อที่1คือความแตกต่างของโทนสีนะครับ โทนสีที่ปรากฏในแผนที่เนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับตามสีของพืชพันธุ์หรือว่าอุณหภูมิหรือว่าแสงแดดที่ตกกระทบนะครับก็จะมีวิธีการอ่านที่ค่อนข้างละเอียดนะครับลองศึกษารายละเอียดทำความเข้าใจพอสมควรนะครับถึงจะสามารถแปลความจากสีของภาพถ่ายได้นะครับ 2 ก็คือขนาดและก็รูปร่างนะครับในส่วนของขนาดและก็รูปร่างเนี่ยนะครับนักเรียนก็สังเกตนะครับเพราะว่าการมองจากที่สูงเนี่ยจะไม่เหมือนการมองจากที่ราบ เวลามองจากที่ราบก็จะเห็นลักษณะสูงต่ำใช่ไหมครับพอมองจากที่สูงเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นรูปร่างต่างๆเนี่ยเป็นทรงที่ไม่แน่นอนนะครับถ้าเป็นรูปทรงที่ไม่แน่นอนเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติแต่ถ้าเป็นรูปทรงที่แน่นอนอย่างเช่นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นนั่นเองนะครับข้อที่3คือเนื้อภาพและก็รูปแบบนะครับเนื้อภาพและก็รูปแบบเนี่ยมีลักษณะสำคัญเพราะว่าเวลาเราจะสังเกต รูปภาพที่มองลงมาจากดาวเทียมเนี่ยเนาะถ้า เนื้อภาพเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวเหมือนกันแต่ว่ามีความขรุขระเนี่ยอาจจะเป็นต้นไม้หรือว่าพื้นที่ป่านะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่สีเขียวที่มีลักษณะที่ เรียบเนียนเสมอกันเนี่ยอาจจะเป็นบริเวณ ทุ่งหญ้าหรือว่าทุ่งนาที่กำลัง มีการเพาะปลูกขึ้นมานั่นเองนะครับ ข้อที่4ครับความสูงและก็เงาถ้าเรามองมาจาก บน อากาศเนี่ยเนาะเราจะในแนวดิ่งเราจะไม่รู้ว่า ตึกหรือว่าอาคารตัวไหนนะมีความสูงหรือว่ามีความเตี้ยกว่ากันเนาะเราจะสังเกตได้จากแสงที่พระอาทิตย์เนี่ยมา สาดถึงวัตถุแล้วก็จะเป็นลักษณะของเงากระทบลงบนพื้นดินนะครับลักษณะนี้เนี่ยจะสามารถสังเกตได้ว่า วัตถุไหนเนี่ยมีความสูงต่ำมากกว่ากันนั่นเองนะครับข้อที่5คือตำแหน่งและก็ความสัมพันธ์นะเช่นถ้าเราจะมองหาโรงเรียนเนี่ยจากแผนที่เนี่ยแล้วก็ต้องมองหาอะไรที่เป็นลักษณะโดดเด่นครับ เป็น สนามกีฬาใช่ไหมครับเป็นสนามกีฬาหรือว่า เป็นหลังคาขนาดใหญ่นะฮะถ้าเป็นปั๊มน้ำมันก็ต้องมองหาถนนเส้นหลักนะครับ อันนี้คือลักษณะของการศึกษาตำแหน่งและก็ความสัมพันธ์หรือแม้แต่การตั้งบ้านเรือนนะครับก็จะศึกษาตามบริเวณโซนเศรษฐกิจหรือว่าเส้นถนนนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยอาศัย บริเวณใกล้กับ การเดินทางที่สะดวกสบายเสมอนะครับ ข้อที่6เนี่ยเป็นสามัญสำนึก ข้อนี้เนี่ยทำไมครูถึงให้นักเรียนนำแผนที่บ้านของนักเรียนมาแปลความนะครับเพราะว่าสามัญสำนึกเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับนักเรียนเคยลงพื้นที่เคยเก็บข้อมูลในพื้นที่เคยรู้ว่ามุมนั้นโซนนั้นโซนนี้เนี่ยมีการเพาะปลูกอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการใช้สามัญสำนึกของนักเรียนเนี่ยมาแปลความของแผนที่เนี่ยทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจบริบทของสถานที่นั้นจริงๆนะครับเข้าใจว่ามีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นการแปลความจากแผนที่ ในรอบในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราจะใช้สามัญสำนึกของผู้เรียนเนี่ยเป็นหลักในการแปลความรวมถึงใช้สามัญสำนึกของครูด้วยเนาะในการแปลความของแผนที่ต่อไปนี้นะครับโอเคเรามาดูกันว่าครูจะแปลความของแผนที่ที่ครูทำเนี่ยว่าอย่างไรกันนะครับไปดูกันเลยนะครับ นักเรียนครับเรามาดูในสไลด์นี้เนาะ แผนที่แสดงสถานที่สำคัญใกล้โรงเรียนมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ครูนำมาทำเป็นแผนที่เนี่ยนะครับครูจะแปลความจากภาพถ่ายทางดาวเทียมที่ครูเห็นณปัจจุบันนี้นะครับ โดยครูก็จะแปลความ เริ่มต้นว่าภาพถ่ายทางดาวเทียมตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร มาตราส่วนแผนที่1:20,000ซึ่งครูนำมาจาก บริเวณนี้นะครับ ปรากฏรายละเอียดของอาคารบ้านเรือนชัดเจน สำหรับครูคือครูมองว่ามันชัดเจนเพราะว่าครูเห็นว่าสถานที่ไหนเป็นอย่างไรนะครับคือชัดเจนนะครับ ที่ระดับความสูง 1,536 เมตร โอ้ครูรู้จากตรงไหนครูก็รู้จากตรงนี้ไงครับ เห็นไหม1,536 เมตร ครูก็นำมาเขียนบริเวณการแปลความจากแผนที่นะครับ ลักษณะทางกายภาพ ทั่วไปเนี่ยก็จะมีอาคารบ้านเรือนตั้งอยู่เรียงรายหนาแน่นจริงไหมเอ่ยเป็นความจริงนะครับเพราะว่าเป็นบริเวณตัวเมืองนั่นเองเนาะ เนื่องจากอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับก็มีโรงเรียนมุกดาหารเนาะมีโรงพยาบาลมุกดาหาร มีสถานที่ติดต่อราชการอย่างเช่นที่ว่าการอำเภอหรือว่า สำนักงานเทศบาลจังหวัดนะครับ รวมถึงมีบึงน้ำครูบอกว่ามีบึงน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นเรื่องจริงนะ คือบึงน้ำหนองนาบึงที่ครูทำสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับ มีบึงน้ำอยู่บริเวณทางทิศเหนือใกล้กับสวนสาธารณะนะครับ มีต้นไม้น้อย สังเกตได้จากสีเขียวเข้มที่ปรากฏในแผนที่เนี่ยมันเบาบางนะครับ เป็นหย่อมๆจริงไหม มันเป็นเรื่องจริงนะครับ พื้นที่สีเขียวเนี่ยมันเบาบางมากเป็นหย่อมๆเลยนะครับ น้อยกว่าพื้นที่อาศัยบ้านเรือนของมนุษย์นะครับครูก็เลยได้แปลความออกมาในลักษณะนี้ นักเรียนก็ลองไปแปลความจากแผนที่บ้านของนักเรียน หรือว่าสถานที่ที่นักเรียนสนใจมานะครับ เราจะแปลความเป็นแบบไหนนะครับ โดยใช้สามัญสำนึกของตัวเองเป็นหลักประกอบกับข้อมูลที่อยู่ในแผนที่นะครับ ให้เรียงร้อยเป็นเนื้อหาที่พอจะอ่านแล้วเข้าใจนั่นเองนะครับ หลังจากที่นักเรียนแปลความหมายจากแผนที่แล้วนะครับ นักเรียนก็จะนำมาบันทึกลงนะครับ ต่อจากการระบุพิกัดของสถานที่นะครับ เป็นอีกใน 1 กระดาษอีก 1 แผ่นก็จะได้แผนที่เนี่ยก็จะประกอบด้วย 2 แผ่นนั่นก็คือแผ่นแรกก็คือแผนที่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือระบุองค์ประกอบต่างๆนะครับ ส่วนที่ 2 จะระบุพิกัดแล้วก็การแปลความหมายของแผนที่นะครับ โอเคนะครับสำหรับ EP ที่ 3 เนี่ยจบไปแล้วสำหรับการทำแผนที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการระบุองค์ประกอบของแผนที่นะครับ รวมถึงการระบุพิกัด และก็สุดท้ายนี้เป็นการแปลความหมายจากแผนที่นะครับ ก็คือภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับ หวังว่าทุกคนจะทำแผนที่นะครับ เพื่อไปใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนหรือว่าใช้ประโยชน์ในการทำแผนที่นะครับ เพื่อใช้เป็นแผนที่มาบ้านนักเรียนจากบ้านถึงโรงเรียนก็ได้นะครับ ยังไงแล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันนะครับ คงจะมาได้มาสอนในเรื่องราวอื่นๆอีกนะครับ ขอบคุณนักเรียนมากๆที่ตั้งใจเรียน และก็ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ เจอกันใหม่ในโอกาสที่เหมาะสมนะครับ ณ เวลานี้ขอบคุณนักเรียนที่รับชมจนจบ วันนี้สวัสดีครับ
ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง